3 ข้อที่ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้าหาคุณ ทุกคนจะบอกเลยนะว่าทุกอย่างมันคือคุณประสบทุกอย่างในโลกนี้จากพลังงานของคุณเอง ไม่เคยมีคนอื่น ไม่เกี่ยวกับคนอื่น คนอื่นทำอะไรคุณไม่ได้ ไม่เกี่ยวเลย ในโลกนี้ทุกสิ่งที่คุณประสบ คือพลังงานของคุณเอง ข้อแรกคือ ทุกสิ่งที่คุณประสบมาจากพลังงานคุณเอง 100% แปลว่าคุณโทษใครไม่ได้เลย แปลว่า ถ้าคุณส่งพลังงานแบบคนที่คู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้มัน เหตุผลเดียวที่คุณไม่ได้เงินก้อนใหญ่หรือไม่ได้รวย ซึ่งก็ไม่ได้แปลกนะจริงๆแล้วถ้าคุณจริงๆคุณรวยอยู่แล้วนะเอาจะบอกอันนี้ด้วย คือทุกอย่างเนี่ยมันมาจากความรู้สึกของตัวเองของคุณเองมันมาจากพลังงานของคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณส่งพลังงานที่ดีออกไปว่าฉัน จำไว้นะ พลังงานกับคำว่าต้องการ พลังงานว่าต้องการ เท่ากับ ยังไม่มี พลังงาน นี่ต้องจดให้เขาหน่อย ต้องการเท่ากับยังไม่มี อยากได้เท่ากับยังไม่มี
อืม
แล้วพลังงานยังไม่มีก็คือจะดึงดูดคำว่ายังไม่มี ผมจะบอกเสริมให้ทุกคนนะ ออกมาสอนเรื่องจิตวิญญาณเลยนะครับออกมาสอนเรื่องจิตวิญญาณเลยแต่ก่อนไม่มีใครสอนเรื่องสมาธิเลยนะมีแต่พระใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่รู้เขาเราก็ไม่รู้เขาสอนกันยังไงในวัดแต่ว่า พอผมเริ่มมาสอนใน พลังจิตมหาปัญญาเนี่ยมันเหมือนปลุกกระแสการทำสมาธิที่เสกได้อะ
อืมใช่
สมาธิที่มาเพื่อสร้างอะเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่มาเพื่อนิ่งอย่างเดียวคุณมาเพื่อนิ่งก่อนตั้งสติก่อนเสร็จแล้วก็สร้างนี่คือเป็นมิติใหม่ที่ผมสอนขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาไม่ได้สอนแบบนี้นะคือมิติที่ขาดคือมิติของการสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำสตินิ่งแล้วเนี่ย คุณเป็นพระเจ้ามาเกิดนี่คุณก็ต้องสร้างใช่ไหมมันเป็นความโจยอย่างหนึ่งมันเป็นความปิติยินดีอย่างหนึ่งแต่การมาสร้างเนี่ย มันมาคือเรื่องคุณต้องเข้าใจอันนี้เมื่อกี้นี้เพิ่งสอนทำไมคนสร้างแล้วไม่ได้ผล ทำไมคนเขาสอนผิดๆว่าทำไมการเราต้องละวัตถุ เราต้องละวัตถุเราไม่ได้เป็นคนที่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณหรือ อะไรถ้าเกิดเรายังมีความอยากอยู่ คีย์คือคำนี้นะครับทุกคน คีย์คือคำว่า ปล่อยวาง อย่างแท้จริงแล้วทำไมคุณถึงปล่อยฟังดีๆนะมันคือการปล่อยวางและการปล่อยวางที่ถูกที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ การตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณตั้งจิตมันได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
พอคุณ ฟังดีๆนะทุกคนนี่คือคีย์ทองคำนะในหลักปฏิบัติคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะแต่เอาทฤษฎีไปก่อน แล้วคุณจะได้มีไปปฏิบัติตามลองฝึกตาม ไม่ใช่ทฤษฎีอ่ะเป็นหลักคิดที่มันเป็นสัจธรรมเหตุผลเนี่ยที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย เริ่มมาสอนเรื่องจิตวิญญาณเพราะผมรู้ว่ามันเป็น demand อันต่อไปของโลกนี้
อืม
มันเป็น demand ก็คือว่าทั่วโลกต้องการทั้งฝรั่งทั้งคนไทยและเป็นเรื่องที่คนเอเชียได้เปรียบ โอเคป่ะเป็นคนเอเชียได้เปรียบนะครับเพราะว่า ในสังคมฝรั่งนะครับตอนนี้ผมกำลังจะไปสวีเดนไงก็เลยแบบคิดเรื่องนี้ว่าทำยังไงนะที่จะ คนไทยอยู่เมืองนอกเยอะแยะทั้งยุโรปทั้งออสเตรเลียทั้งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีอะไรที่ผมสอนให้คนไทยได้เปรียบได้คือเราต้องการให้เขาอยู่ที่นั่นอยู่ที่ต่างประเทศผมเคยอยู่ต่างประเทศไงแล้วรู้ว่าคนเนี่ย เขาอาจจะขาแบบอยู่ที่นั่นแล้วแบบดูเหมือนเป็นคนตัวเล็กอ่ะเข้าใจป่ะแต่ผมบอกได้เลยนะเนื่องจากผมอยู่เมืองนอกมานานผมรู้เลยว่า shortcut อะไรที่ช่วยคุณได้ shortcut ก็คือ สอน คนอื่นเรื่องจิตวิญญาณคุณ up level สถานะในสังคมขึ้นมาทันทีเลย เขาอยากจะที่จะเป็นแบบว่าคนตัวเล็กอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็หรือบางคนที่แบบ อะไรอ่ะ
ทำงานร้านนวด ล้างจานเป็นแม่บ้าน
ใช่ ใช่หรือไม่ก็ตัวผมก็เหมือนกันนะคือในสมัยก่อนผมอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าเกิดเทียบในไปคุยกับ CEO ระดับ top ของประเทศเนี่ยก็กลายเป็นแค่คนนักดนตรีหนึ่งคนจะไปขอสปอนเซอร์เขา
อืม
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นครูสอนจิตวิญญาณเว้ย top CEO ของประเทศ ที่แต่ก่อนเคยอาจจะเคยขอสปอนเซอร์เรียกผมว่าอาจารย์
อืม
แล้วมาขอเรียนด้วย จ่ายตังค์ให้อีก
อืม
แทนที่แต่ก่อนเราไปขอตังค์เขาอันนี้เขามาขอตังค์เรามาเอาตังค์มาประเคนให้เราเอง
ใช่ ใช่
โอ้โหมันคนละเกมนะทุกคนอยากจะ up level สถานะตัวเองอยากจะ up level การเงินและอยากจะ up level จิตวิญญาณของคุณเนี่ย จงตัดสินใจมาสอนเรื่องนี้เพราะสอนคุณก็จะเก่งด้วยเก่งขึ้นด้วยแล้วคุณจะเปลี่ยนพลังงานของตัวเองด้วยเพราะเวลาคุณจะเข้ากล้องอะไรหรือว่าคุณจะสอนคนคุณต้อง up พลังงานตัวเองผมบอกได้เลยนี่คือวิธีการฝึกที่ดีสุดแล้วเวลาถ้าคุณอยู่เมืองนอกเนี่ยสมมติว่าบางคนเนี่ยไปแต่งงานเป็นผู้หญิงไทยแต่งงานแล้วก็อาจจะได้สามีที่แบบโอเคนะมีรายได้ระดับหนึ่งนะไม่ได้รวยสุดๆแต่ว่าก็มีพอใช้แล้วก็เลี้ยงคุณได้นะแต่ว่าคนเรามันต้องการ express ตัวเองถูกปะอย่างชูลี่ก็ต้องเห็นไหมชูลี่ก็ ไม่ได้พึ่ง สามีเลี้ยงลูกได้ด้วย ถ้าคุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่นะเดี๋ยวให้เกิดข้อ2ไปเมื่อกี้นี้ คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดเวลาคุณตัดสินใจเด็ดขาดคุณเปลี่ยนความถี่ของคุณเองเข้าใจเปล่าคุณเปลี่ยนขึ้นความถี่คุณถึงจะเห็นอะไรใหม่ๆได้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะแบบ อันนั้นเกิดอันนั้นเกิดเอ๊ะเหมือนหรืออย่างงนวะหรืออย่างนี้วะหรือเป็นไปได้วะหรือเป็นไปไม่ได้วะหรือคนโน้นเขาเก่งกว่าเราหรือคนนั้นเขาเก่งกว่าเราแต่พอคุณตัดสินใจเด็ดขาดคราวนี้คุณเห็นแต่ทางคุณเห็นแต่ความเป็นไปได้นะครับแล้วผมบอกได้เลยคุณผู้หญิงไทยเนี่ยโคตรเก่ง คุณรู้อยู่แล้วอ่ะคุณฟังผมอยู่คุณรู้อยู่ในตัวว่าคุณเก่งผมไม่ได้พูดยอไม่ได้พูดอะไรนะที่คือคนเนี่ย ผมสอนลูกศิษย์มาเยอะเนี่ยผมเห็นผู้หญิงไทยเนี่ยไหมโอ้โหแบบ จะน่าจะเสียดายความสามารถเขามากเลยเพราะผู้หญิงไทยนี่คือแม่ง
อืม
อะไรอ่ะ
มีความสามารถเยอะ
ใช่
อืม
มันเหมือนคล้ายคำว่าอะไรวะ เทแบบ take the world สามารถ take the world ได้สามารถเอาโลกนี้แต่ว่าเขาแบบไม่เห็นค่าตัวเองอ่ะข้อนี้เขาสามเนี่ยคือต้องเห็นคุณค่าของตัวเองคุณรู้อยู่ในใจอ่ะพี่ว่าพอแล้วทำไมเวลาคุณพลังห่อเหี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าคุณไม่เก่งหรอกเป็นเพราะว่าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณเนี่ยแม่งมีความสามารถแต่ทำไมกูไม่มีโอกาสแสดงความสามารถเลยวะใช่ไหม
อืม ใช่จริงจริง
ใช่ไหม บางทีไปอยู่เมืองนอกผมเข้าใจความรู้สึกไงเพราะว่าบางทีเนี่ยฝรั่งก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบ ตัวเล็กนะวิธีการปฏิบัติของคุณของเขากับคุณอะไรเงี้ยยิ่งถ้าอยู่ประเทศคนอื่นอะไรเงี้ยเข้าใจปะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ลงคอร์สนี้นะดึงสั่งจิตดึงดูดเงินนะเธอต้อง สั่งจิตดึงดูดเงินกับสมาธิดึงดูดเงินซื้อ1ได้2เลยผมให้ไปทั้งสองอันเลย คุณจะได้เรียน walking meditation ก็คือ แบบผมเป็นคนสอนคนแรกๆในประเทศเลยนะคือการสมาธิการเดินทำยังไงสมาธิเดินแล้วเสก อันนี้คือคีย์แพงเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ทำเรื่องนี้เองแล้วก็แต่ก่อนไม่ได้รู้หรอกว่าเขาเรียก walking meditation ฉันก็ทำแบบนี้แหละแล้วก็ เพิ่งมารู้ว่าเขาเรียก walking meditation แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะจัดโปรแกรมให้ทุกคนได้เรียนนะครับแล้วก็เรามาเจอกันนะครับใครที่มาได้ก็มาวันที่20เท่าไหร่นะ26 เมษายนนะครับหรือไม่ถ้าเรียนไม่ได้ก็เรียนออนไลน์ไปนะครับเรียนตอนนี้ราคาเป็น early bird 11,900 บาทนะครับเป็นราคาที่ว่าถูกมากเพราะว่าลูกศิษย์ผมเดี๋ยวนี้ราคาแซงหน้าผมไปหมดแล้วนะครับก็แล้วก็คอร์ส spiritual leader นะครับถ้าใครตัดสินใจว่าอยากจะเป็น spiritual leader เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณนะครับให้ไปเรียนคอร์สนี้นะครับ spiritual leader ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 16,900 บาทใช่ไหม
ออนไลน์
ออนไลน์ 16,900 บาทนะครับถ้าเกิดอยากให้จับมือทำ3วันนะครับ3วันมี2วันเต็มและมีทีมจัดทีมไปด้วยและมีอีก1วันที่ช่วย1วันติดตามผลนะครับแล้วก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมจะแถมแถมแถมโน่นให้แถมนี่ก็คือคอยติวทางไลน์คอยอะไรเนี่ยคือลูกศิษย์ที่แบบเข้ามาอยู่
เป็นแน่นอนใน3 วันอะ
ใช่
ว่า
ผมต้องการให้คุณประสบความสำเร็จผมต้องการปั้นพูดง่ายๆผมต้องการปั้นคนใหม่ขึ้นมาแล้วอ่ะอยากให้คนมีคนแบบนี้เยอะๆมันต้องมีประเทศไทยต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร่วมอุดมการณ์กันมาเปลี่ยนโลกนี้กันนะครับ spiritual leader นะครับเรียนออนไลน์ก็ได้เรียน coaching ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดอยากมาเจอตัวนะครับก็ ดึงดูดเงินนะครับสั่งจิตดึงดูดเงินซื้อเป็นแพ็คคู่ได้นะครับถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ซื้อ2อันแพ็คคู่ได้ลดอีก 20% นะครับสำหรับการคนที่ซื้อแพ็คคู่มาถามทีมงานของผมเลยนะครับ